สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่ไปได้ตัวนี้มาวาฟเฟิลครีมฝอยทองเพื่อนๆอร่อยมากนะรู้สึกว่าจะเคยกินไปแล้วครั้งหนึ่งเพื่อนๆติดใจอร่อย และครั้งที่แล้วก็กินแบบเนี้ยโอริโอไปอร่อยมากเพื่อนๆกินกับกาแฟกับอะไรได้นะ เราไม่ได้กินกันบ่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ได้ป้ายลงป้ายเหลืองลดราคามาก็กินได้เพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะคะ ฝอยทองเขาให้แน่นแล้วครีมเขาอร่อยเพื่อนๆครั้งที่แล้วโอริโอที่แม่กินไปก็อร่อยมาก วาฟเฟิลครีมฝอยทองเพื่อน อร่อยมาก ครีมก็อร่อยฝอยทองก็หอมละมุน แป้งวาฟเฟิลก็นุ่ม กินแทนข้าวได้เลยเพื่อนๆอิ่มเลยอ่ะ อร่อย